อ้ล่างเนี่ยอ้เราลองโตเนี่ยไอ้ล่างเนี่ยโต้เนี่ยจะไม่ยาวันคข้เลยเร็วเร็วเร็วน้องดีกรองล่างเนี่ยน้องล่างเนี่ยยาเสบ่ายไม่เล่านี่ยเนี่ยเสบ่ายละกระมนก็คืนมาไรเงี้ยนะไอ้ล่างยังไงเสบ่ายเป็นมือกรองไม่เล่ารอยกรองอ๋อหมักถั่วเขียวเพราะว่าอะไรเนาะกันพ่าแม่งหมักถั่วเรื่องเนาะดี๋วไปเดี๋ยไปหล่ะลงลงนะยังไม่เล่าอาสิบ่ายนี่เลยนะมุนเนี่ย

Tak apa waiter mode abu. Tak tentu nak Tak ni harga gitu lah chop, Jom. Jom lah. Eh kak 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 tai. Kak. Ni kak kak. Kak kak kak.